สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้ก๋วยเตี๋ยวคลุก ก๋วยเตี๋ยวแห้งพี่น้อง โอ้ย คักๆ เลยพี่น้อง โอ้ย เส้นสีแบบเข้มๆ ครับผม เป็นตาแซ่บขนาดเลย ผักงานอันอย่างจะนั่งจะเต็ม มีฮอดลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาครับผม น่องไก่พร้อมมื้อนี้ สะโพกไก่นะ บักพริก โอ้ย ผัก มา มา แซ่บๆ เอาแม็กทั้งไกลทั้งไกลครับผม โอ้ เมนูคึดอยากพี่น้องเอ้ย มาครับ มาครับ แซ่บๆ นำกัน แซ่บบ่ครับ สุดยอดเลยพี่น้อง บ่าวแม็กบ่ได้กินโดนแล้วครับผม อันนี้ปรุงมาใส่พริกผง ใส่บักถั่ว ใส่นั่นเรียบร้อยแล้วเด้อครับ นี่มาพี่น้อง กินแบบสะใจครับพี่น้อง <coughs> ใส่กับบักพริกนี่เบิ่งกันนะ โอ้ มาครับ มาครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันโลดเนี่ย จังบ่พี่น้อง พู้นนะ โอ้ เส้นนี้ก็เหนียวนุ่มดีขนาดพี่น้อง โอ้ พู้นนะ แซ่บ สุดยอดเลย ไก่ก็แซ่บแซ่บ ใส่กับสลัดพี่น้อง ลองเบิ่งครับ โอ้ นี่ นี่ มาครับ มาครับ แซ่บหลายพี่น้อง <coughs> โอ้โห ใส่กับผักเนี่ย นี่ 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 โอ้ แซ่บบักคักเลย แซ่บบักคักพี่น้องเอ้ย ของข้างปืน <coughs> มื้อนี้ได้มา <coughs> ห้าก้อครับผม โอ้ พี่น้อง <coughs> ขึ้นแล้วครับผม เผ็ดขนาดเลย บ่าวแม็กขออนุญาตไปกินต่อกันครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแม็กเด้อครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนได้เงินแสนพี่น้อง สำหรับนี้ สวัสดีครับ